ช่วง เชียงใหม่ทอล์ค
หากคุณมองหาผู้ให้บริการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์มาตรฐานสูง เชื่อมั่นในการบริการหลังการขายที่ดี ดูแลได้ตลอดเวลา
Green Power Solar Energy ส่งมอบพลังสะอาดอย่างมีประสิทธิภาพ และปลอดภัยสูงสุดด้วยทีมวิศวกรมืออาชีพประสบการณ์มากกว่า 15 ปี
Green Power Solar Energy เราคือผู้ให้บริการจำหน่ายและติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ด้วยแผงโซลาร์มาตรฐาน Tier 1 และระบบอินเวอร์เตอร์แบรนด์ชั้นนำระดับโลก เราได้รับความไว้วางใจจากบริษัทและกลุ่มอุตสาหกรรมชั้นนำมากมาย พร้อมให้บริการครบวงจรทั่วประเทศ
Green Power Solar Energy โทร 092 252 7799
หรือคลิก Facebook Green Power Solar Energy
ถ้านี่คือเสียงของวันเปิดร้านใหม่ เสียงของผู้เข้าร่วมงานที่คุณจัดขึ้น และเสียงแห่งความสำเร็จของธุรกิจคุณ อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องเผชิญกับเสียงเหล่านี้ ติดต่อ CMV Media ผู้วางแผนและผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ทุกรูปแบบ เพื่อร่วมรับฟังเสียงแห่งความสำเร็จไปพร้อมๆกัน CMV Media 0817169695
Chiang Mai Variety Talk ดำเนินรายการโดย คุณธิติพันธ์ ลานนาพันธ์
ผลิตรายการโดย CMV Media
ช่วง Variety Talk
2 ทุ่มกับอีก 46 นาทีนะครับ กลับมาพบกันในช่วงของ Variety Talk ผมธิติพันธ์ลานาพันธ์นะครับ ยังอยู่กับคุณผู้ฟังและก็คุณผู้ชมทาง Facebook Live ทุกท่าน ขอบพระคุณที่ยังกรุณาติดตามแล้วก็อยู่ด้วยกันนะครับ เริ่มต้นด้วยวันนี้ในอดีตนะครับ วันนี้วันที่ 24 ธันวาคม 2568 ครับ วันเดียวกันนี้นะฮะ เฮ้ย วันนี้วันที่ 25 แล้วนี่ <laughs> นะครับ 25 ธันวาคมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ เอ๊ะทำไมมันไม่อัปเดตนะ เนี่ยนะครับ 25 ธันวาคม เดี๋ยวจะ 24 เดี๋ยวจะซ้ำของเมื่อวานอีกนะครับ 25 ธันวาคมเจอละนะครับ 25 ธันวาคมปี 2457 มีการพักรบ เนื่องจาก เทศกาล Christmas นี่ตรงเป๊ะเลยนะครับเป็นการหยุดยิงอย่างไม่เป็นทางการในวงกว้างซึ่งเกิดขึ้นตามแนวรบด้านตะวันตกในสงครามโลกครั้งที่1นี่ Christmas เขาก็หยุดนะครับ25 ธันวาคม 2487 อเมริกายึดเกาะเลเตคืนจากญี่ปุ่นได้ทั้งหมดครับ25 ธันวาคม 2505 หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับแรก ออกวางจำหน่ายในประเทศไทย และในปี 2524 มีการประท้วงในฮ่องกงจากการดำเนินนโยบายที่ไม่เป็นธรรมกับเยาวชนหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุรถชนกับวัยรุ่นเสียชีวิตลุกลามจนขยายตัวเป็นการประท้วงใหญ่กลายเป็นจลาจลถึงปีใหม่ในปีถัดมาครับ ปี 2525 เซ็นทรัลลาดพร้าวโครงการอสังหาริมทรัพย์แห่งแรกของ บริษัทเซ็นทรัลพัฒนามหาชนจำกัดเปิดให้บริการเป็นวันแรกครับ ปี 2532 วันเดียวกันนี้สงครามในอัฟกานิสถานของโซเวียตกองทัพโซเวียตบุกถึงกรุงคาบู 25 ธันวาคม ปี 2534 สหภาพโซเวียตล่มสลายลงภายหลังมิกาอิล กอร์บาชอฟ ลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีของสหภาพโซเวียตครับ วันเดียวกันนี้ในปี 2546 ครับคุณผู้ฟังเกิดระเบิดพลีชีพ บนรถบรรทุก2คันระหว่างขบวนรถยนต์ของประธานาธิบดีเพอร์เวส มูซาลาฟแล่นผ่านเมืองราวัลปินดีประเทศปากีสถานนะครับมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด14ราย และวันเดียวกันนี้ครับในปี 2559 เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินของกระทรวงกลาโหมรัสเซีย ตูโปเลฟนะครับตกในทะเลดำทำให้ผู้กำกับศิลป์วาเล่คาลิลอฟ และก็สมาชิกวงอเล็กซานดรอฟเอนเซมเบิลจำนวน63 คนนะครับเสียชีวิตนะครับก็ คุณฟังมีคือ เล่าให้ฟังนิดนึงกันแล้วกันนะครับมี แฟนรายการนะครับ 2-3 ท่านทักทายผมมานะครับบอกว่าเอ๊ะทำไม ปกติเป็นคนสนุกสนานนะครับเป็นคน friendly สนุกสนานสดใสเวลาจัดรายการทำไมเครียดจังเลยนะไม่ยอมยิ้มแย้มนะครับบางทีผมก็ เอ๊ะผมคิดว่าผมยิ้มนะคือผมพอฟังอย่างนี้ผมก็อยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะผมก็กลับไปดู คลิปต่างๆย้อนหลังที่ผมดูเวลาผมพูดเรื่องสนุกสนานเรื่องสดใสผมก็ดูโอ้ผม พูดแบบ ในใจนะก็ยิ้มนี่หว่านี่ <laughs> นะพูดเรื่องซันตาคลอสพูดเรื่อง Christmas พูดเรื่องอะไรที่มันสนุกสนานมีความรู้อะไรเงี้ยผมก็ยิ้มนะแต่เวลาผมพูดเรื่องของข่าวสารบ้านเมืองแล้วก็สถานการณ์ชายแดนอย่างเงี้ย จะให้ผมยิ้มมันคงแปลกอ่ะ มันคงแปลกๆอ่ะใช่ไหมครับเพราะเราคุยเรื่องซีเรียสเราคุยเรื่องสถานการณ์เราคุยเรื่องของการสูญเสียของพี่น้องทหารของเรา ผมคงยิ้มไม่ได้อะเราก็ต้องขออภัยคุณฟังด้วยนะครับบางทีเรามัน ก็ไม่ได้ถูกใจคนไปทั้ง 100% นะผมคิดว่าผมก็จะทำอย่างดีที่สุดกันแล้วกันนะครับเอาเป็นว่า เอาตามเนี้ยนะครับอย่างดีที่สุดก็แล้วกัน คุณฟังครับยังอยู่ในช่วงของเทศกาล Christmas นะครับเรื่องของ Christmas นั้นวันนี้ ก็เป็นวันจริงแล้วล่ะนะครับวันที่ 25 ธันวาคมนะครับ Serenade ก็ Serenade ไปแล้วเมื่อเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็วัน Christmas Eve ก็ผ่านมาแล้วเรียบร้อย ก็หลายคนก็บอกว่า Christmas นั้นนอกเหนือจากการเฉลิมฉลองเป็นเทศกาลแห่งความสุขแล้วนะครับเรื่องของของขวัญในวัน Christmas ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ให้ความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าความสนุกสนานและก็สีสันในวันสำคัญนี้เลยทีเดียวนะครับการเลือกซื้อของขวัญในวัน Christmas นั้นถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายนะแต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้แสดงความใส่ใจและก็แสดงความรักให้กับคนที่เราห่วงใยนะครับโดยที่ของขวัญก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมีมูลค่าสูงนะครับแค่เลือกสิ่งที่เหมาะสมกับความชอบแล้วก็ความต้องการของผู้รับก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับยิ่งในเทศกาล Christmas ก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับการมอบของขวัญที่แสดงถึงความตั้งใจแล้วก็ความคิดถึงจะช่วยสร้างสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ทำให้เรา คนที่รับของจากเราเนี่ยรู้สึกเป็นคนพิเศษได้เลยนะครับวันนี้ผมมีไอเดียเรื่องของ ของขวัญ Christmas 10 อย่าง ที่เป็นของขวัญยอดฮิตตลอดกาลที่ใครเห็นใครก็อยากได้มาฝาก 10 อย่างครับ อย่างที่หนึ่งคือตุ๊กตาครับใครที่มองหาตุ๊กตาใครที่ให้ตุ๊กตาเป็นของขวัญ Christmas อย่าลืมเลือกตุ๊กตาให้เหมาะกับบุคลิกของผู้รับด้วยนะครับถ้าเป็นวัยรุ่นก็เลือกเป็นตุ๊กตาหมีหรือว่าอายุมากหน่อยก็ลองมองหาตุ๊กตารูปหัวใจหรือว่าเลือกรูปแบบที่สามารถเก็บในรถยนต์ได้จะตอบโจทย์ที่สุดนะครับก็ราคาจะไม่แพงนะครับแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับรูปหมีรูปหัวใจนะครับบางที่นี่รับสกรีนหน้า ของผู้ให้ของขวัญลงไปในหมีด้วยก็ได้นี่อย่างที่สองครับนาฬิกาครับที่นิยมกัน ทุกคนอยากมีเวลากับคนที่เรารู้สึกดีด้วยเสมอที่เขาว่าอย่างนี้นะแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจว่าของขวัญชิ้นนี้จะเข้าวินอันดับที่2ว่านาฬิกานอกจากจะบอกเวลาแล้วยังมีความหมายแฝงครับพอเรายกนาฬิกาขึ้นดูปั๊บ โอ้เราจะนึกถึงคนให้เสมอ <laughs> อันนี้เป็นเทคนิคนะแล้วก็นาฬิกาเดี๋ยวนี้ไม่แพงคุณฟังมีราคาตั้งแต่หลักร้อยเป็นจนถึงหลักล้านก็มีเราคงเคยเห็นแล้วนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษานักธุรกิจก็ให้สิ่งนี้กับคนที่คุณรักได้ครับ3ครับอันนี้แน่นอนนะครับเงินสดครับยุคไหนป.ศ.ไหนเงินคือของขวัญอันดับหนึ่งที่ทำให้คนนึกถึงนะครับบางทีเลือกของขวัญก็คิดว่าโดนใจผู้รับแน่ๆท้ายที่สุดแล้วก็ผู้รับก็ไม่ได้ชื่นชอบกับสิ่งที่เราเลือกสรรมาอ่ะงั้นเอาตังไปเลย อยากได้อะไรไปซื้อเองอันนี้โอ้ถูกใจมากนะครับ อันดับ4งาน handmade ครับความตั้งใจมีความหมายเสมอนะครับถ้าเป็นของขวัญที่อาจจะไม่สวย perfect เหมือนของที่ขายตามห้างแต่เป็นงาน handmade ที่ผู้ให้ตั้งใจทำด้วยตัวเองผมเชื่อว่า ผู้รับ อยู่ในใจตลอดแน่นอนนะครับใครยังไม่มั่นใจฝีมือตัวเองก็ลองหาของขวัญที่เป็นชุดสำเร็จรูปเอามาประกอบเองเป็นตัวเลือกก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ ผ้าพันคอครับคุณผู้ฟังก็เป็นติดอันดับ5ของขวัญยอดฮิตในวัน Christmas ผ้าพันคอถือว่าเป็นของขวัญวัน Christmas จะผืนเล็กผืนใหญ่แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับนอกจากเราจะเอาไปใช้ในฤดูหนาวแล้วนะครับผ้าพันคอยังสามารถเอาไปใช้ได้ใน หลายๆโอกาสด้วยนะครับเป็นอาภรณ์ที่เป็นเครื่องประดับสวยๆให้แมทช์กับเสื้อผ้าของผู้รับเนี่ยโอ้โห ก็เหมือนเดิมครับผ้าพันคออยู่ที่คอเขาเขาจะต้องคิดถึงผู้ให้เสมอแน่นอน ต่อไปครับหูฟังไร้สายหูฟังบลูทูธนะครับเป็นของขวัญ Christmas ที่ไม่เคยเอาไปจากกระแสเลยนะครับเพราะว่าใครๆก็ใช้ทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็ในช่วงเวลาพักผ่อนไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาฟังเพลงดูหนังหรือว่าเล่นเกมการได้หูฟังดีๆสักตัวเลยครับจะทำให้ประสบการณ์ในการฟังนั้นสนุกขึ้นเยอะครับแล้วก็ สะดวกในการใช้ด้วยเพราะว่าจะไม่มีสายรบกวนนะครับการเลือกหูฟังดีๆก็ไม่ต้องกลัวว่าใครจะไม่ชอบนะฮะเพราะว่ามันเหมาะกันทุกคนครับ ชุดเทียนหอมกลิ่นบำบัดนะครับเขาเรียกว่าอโรมานะเป็นของขวัญ Christmas ที่แนะนำเลยนะครับคุณผู้ฟังกลิ่นหอมๆนี่ก็จะไปช่วย สร้างบรรยากาศให้บ้านน่าอยู่ขึ้นนะครับผ่อนคลายความเครียดหลังจากวันที่เหนื่อยล้าแล้วก็มีอีกหลายกลิ่นนะครับให้เลือกตามความชอบของผู้รับ บางคนจะ ใช้ในการทำสมาธิด้วยนะครับแล้วก็สร้างบรรยากาศดีๆในบ้านแล้วก็เทียนหอมก็ถือว่าเป็นของขวัญที่อยู่ในโหมด พิเศษแล้วก็น่ารักจริงๆนะครับ ต่อไปครับโพลารอยด์กล้องถ่ายรูปเพิ่มต้นทุนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับของขวัญโพลารอยด์เป็นของขวัญ Christmas ที่ไม่เหมือนใครนะครับเพราะว่าจะช่วยเก็บภาพได้ทันทีแล้วก็มีเสน่ห์เฉพาะตัวใครที่ชอบการถ่ายรูปเก็บความทรงจำจะชอบมากๆเลยนะครับเดี๋ยวนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันผมว่ามันออกแนวคลาสสิกนะครับกล้องโพลารอยด์แต่ว่าเดี๋ยวนี้คนก็ถ่ายภาพผ่านมือถือได้จะง่ายกว่านะครับแต่ว่ากล้องโพลารอยด์จะสามารถเพิ่มได้อย่างคือเวลาเราเอาไปตั้งไว้ในห้องมันจะกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเครื่องประดับทรงคุณค่าในห้องเลย ก็แน่นอนครับผู้รับพอเห็นกล้องก็ต้องคิดถึงผู้ให้นี่นะครับอันดับ9ครับเครื่องสำอางหรือว่ากลุ่มสกินแคร์ครับของขวัญ Christmas ที่น่าจะถูกใจ ท่านสาวๆหรือว่าคนที่รักการดูแลตัวเองมากๆนะครับก็ถือว่าเครื่องสำอางหรือว่าสกินแคร์ที่ใช้เนี่ยจะใช้งานได้จริงไม่ว่าจะเป็นพวกลิปสติกเซรั่มครีมบำรุงผิวของขวัญเหล่านี้ไม่ต้องแพงมากครับรับรองว่าคนรับจะใช้มันจนหมดแล้วก็ขอบคุณคุณอย่างแน่นอนและอันดับ 10 บัตรของขวัญหรือว่า gift card หรือว่า gift voucher นะครับคิดออกจะให้อะไรเอาบัตรของขวัญไปเลยเหมือนตังค์นะครับเป็นตัวเลือกที่สะดวกมากๆเพราะว่าคนรับสามารถเอาไปใช้เลือกซื้อของที่ตัวเองชอบได้ไม่ว่าจะเป็นบัตรของขวัญจากร้านกาแฟร้านเสื้อผ้าบัตรดูหนังยังได้เลยนะครับหรือแม้ว่าแต่จากร้านออนไลน์ต่างๆก็ทำให้ผู้รับเขารู้สึกว่าเขาสามารถเลือกสิ่งที่เขาต้องการได้จริงๆนะผู้ให้เขาก็ เป็นคนแฟร์นะเป็นคนเปิดโอกาสให้เราเลือกไม่ใช่ว่าอยากจะให้เราแล้วก็ให้มาอาจจะเป็นของที่เราไม่ชอบก็ได้แน่ คุณฟังครับนะการเลือกของขวัญนี่ เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่จะผูกใจผู้ให้ทั้งผู้รับนะ สรุปการเลือกของขวัญวัน Christmas ครับคุณฟังการเลือกของขวัญวัน Christmas ที่เหมาะสมกับแต่ละคนนั้นไม่ใช่เรื่องยากครับ เพียงแต่ท่านจะต้องคิดถึงความชอบและไลฟ์สไตล์ของผู้รับเป็นหลัก ของขวัญที่ดีไม่จำเป็นต้องแพงครับ แต่ควรจะเป็นสิ่งที่สะท้อนความตั้งใจ สะท้อนความใส่ใจในรายละเอียดของการให้ การเลือกของขวัญยอดฮิตมีความหลากหลายครับ พวกหูฟังไร้สาย ชุดเทียนหอมหรือว่าบัตรของขวัญก็จะช่วยสร้างความประทับใจและก็ความสุขในช่วงเทศกาล Christmas ให้กับท่านให้กับครอบครัว กับผู้ให้และกับผู้รับนะครับ สุดท้ายวัน Christmas และวันปีใหม่นี้ครับ ผมขอให้ ผู้ฟังทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ได้ของขวัญที่ตนเองชื่นชอบทุกคน คิดสิ่งใดขอให้สำเร็จผมตามต้องการทุกคนนะครับ ปิดท้ายช่วงนี้นะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์สนับสนุนรายการนะครับ Green Power Solar Energy นะครับ ท่านที่สนใจเรื่องของการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์มาตรฐานสูง แล้วก็สบายใจได้เลยนะครับ การดูแลตลอดอายุการใช้งานของอุปกรณ์เลยนะครับ มีประสบการณ์มากกว่า 15 ปี แล้วก็ทางวิศวกรของเรานั้นเป็นวิศวกรทีมมืออาชีพได้รับความไว้วางใจจากบริษัทและก็กลุ่มอุตสาหกรรมชั้นนำมากมายนะครับ พร้อมให้บริการครบวงจรกับคุณทั่วประเทศนะครับ เป็นทีมของคนเชียงใหม่เลยนะครับ เราเลือกอุปกรณ์มาตรฐาน Tier 1 และก็อินเวอร์เตอร์แบรนด์ระดับโลกมาให้คุณได้เป็นเจ้าของด้วยความสบายใจ พร้อมการบริการครบวงจรทั่วประเทศครับ Green Power Solar Energy นะครับ โทร 0922527799 แล้วก็คลิก Facebook Green Power Solar Energy ครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการนะครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามทางออนไลน์ด้วยนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้ โชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ ลาคุณผู้ฟังไปด้วยเพลงเพลงนี้อยู่ในช่วงเทศกาลอาจจะไม่จบสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าส่งท้ายเทศกาล Christmas ด้วยเพลงนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ สวัสดีครับ